ที่ต้องโพสต์คุยๆ หรือหยัง ผมนี่แหละครับโพสต์นะ ผมเป็นเจ้าของชื่อนะครับนะ นิรัตน์ วัชรีนะครับนะ เป็นเจ้าของช่องต่างๆ ซายคาเล็คคอร์ดนะ เป็นเจ้าของบ้านนะครับ เป็นเจ้าของทุกอย่างนะครับนะ รำคาญนะครับนะ บ่ได้เว้านำคนชื่ออ้อมชื่อนุ่นนะครับ บอกเลยผมบ่มีแฟนนะครับนะ มันเสียหายเจ้าของชื่อเขานะ พ่อแม่ผมก็บ่ได้เข้าไปหานะครับนะ มันเสียหายชื่อพ่อชื่อแม่กูนะ มึงเข้าใจบ่ คุณสำริด บอนคำประเสริฐนะ ก็คือข้างบ้านกู เอา กูบอกเลยล่ะ แบบบันทึกรูปกูต่างๆ ในแอป ในต่างๆ ของกูนี่ เอาไปใส่แม่นบ่ แล้วก็ถ่ายรูปกู เวลากูอยู่เฮือนนี่ เฮือนมันติดกันกับเฮือนกูนะ มึงเข้าใจบ่ กูรำคาญ มึงเข้าใจบ่ หรือมึงสิกูแจ้งจับมึงแอบอ้าง แล้วก็แจ้งจับลิขสิทธิ์มึงเฮ้ย คุณสำริด บอนคำประเสริฐ มึงพ่ออีอ้อมอีนุ่น บ้านหนองอ้อย มึงเว้าปานนี้มึงยังบ่เข้าใจติ กูรำคาญ มึงเข้าใจอยู่บ่ มึงบ่ได้มีส่วนหยังเกี่ยวข้องกับกูแล้ว มึงเข้าใจอยู่บ่ มึงชั่ว มึงปึก มึงไปถืกตั๋วบักสันดาน คันกูเว้าคลิปนี้แล้วมึงต้องเข้าใจนะ